ทางนี้รถติดเป็นประจำ เขาเรียกว่า ด่านชั่งน้ำหนักรถบรรทุก ด่านชั่งอะไร
ด่านตาชั่งหลวง ด่านตาชั่งทางหลวง
เหรอ ด่านแล้วชั่งทางหลวง
หนองขาม
หนองขามทุกคนโอ้ยดูสิเพื่อน มันมีให้วิ่งแค่กี่เลน2เลน มันมี3เลน4เลนนะทุกคนดูสิคะ แบบว่ามนุษย์มุ่นนะคะ มนุษย์บุญมุ่นนะคะ นี่ค่ะ นี่แหละมันเกิดอุบัติเหตุแบบนี้เลยค่ะเพื่อนๆ นี่ ทุกคนมนุษย์มักง่าย อย่างนี้แหละจ้ะ มันเป็นประจำเลยทุกคนเอ้ย ไอ้ข้างนอกนู้นก็เพียบเหมือนกันค่ะ มาข้างในตรงนี้ก็เพียบเหมือนกันทุกคนเอ้ย ค่อยกระดึบกระดึบเป็นเต่าไปนะ นี่แหละทำให้จราจรติดขัดนะ ถ้าเกิดอุบัติเหตุแค่คันเดียวนะ นี่แหละ มันจะเฉี่ยวจะชนกันเพราะอย่างนี้แหละเนี่ย เลนที่3ก็จะเบียดมาเลนกลางอย่างเงี้ยทุกคน เราก็จะเบียดไปซ้ายเหมือนกันใช่ไหม <laughs> นี่แหละทุกคน ดูข้างซ้ายสิคะโน้นคุณหนุ่ย นนก็ล้นค่ะ พี่ใหญ่ก็เยอะเหมือนกันล้นถนนเลยทุกคน นะ จะได้เห็นชัดหน่อยเนาะเพื่อนๆเนาะ วุ่นวายมากทุกคนเลย ตอนนี้เราอยู่ซ้ายสุดทุกคน ล้นถนนมากๆ วุ่นวายเป็นประจำ ถนนหมายเลขอะไรเนี่ย
304
304 โน่นทุกคน ตอนนี้มีแต่รถตลาหน่อยให้เพื่อนดูเด้อ มันกี่โมงกี่ยามแล้ว รถทำไมหลายแท้ล่ะ 3:40
ขนาดพนักงานยังไม่เลิกแล้วเนี่ย
เฮ้ยพนักงานกับบ่เลิกแต่เนาะ รถก็หลายหลายอ่ะ เพื่อนๆพอแล้วนะ นั่นนะ เนาะ
พนักงานเลิกได้ยิ่งนี่
ถ้าพนักงานเลิกมันเหลือทุกคนเลย ล้นกว่าเดิมอีก ดีหน่อยฝั่งซ้ายเราไป ได้เรื่อยๆแต่ถ้าอยู่ตรงกลางแล้วอยู่ตรงขวาสุดนู่นมันก็มุ่นมาซ้ายอยู่ดีเพื่อนๆเอ๋ย พาเพื่อนๆชม ดูเรื่องการรถการลาเหมือนเดิมนะ เพราะว่ารถบรรทุกเยอะเนาะกิจการเขาขยายเยอะ มีแต่รถบรรทุกเพราะว่ามันใกล้ท่าเรือด้วย มันหาเงินง่ายเปล่าวะรถใหญ่เนาะ แป๊บเดียวก็ได้เงินแล้วเพื่อน แต่ว่ามันจะมีปัญหาตามหลังก็คือถนนหนทางเป็นหลุมเป็นบ่อง่าย แล้วก็ขับรถขับลาเร็วเกิดอุบัติเหตุบ่อยอย่างเงี้ย บางทีเขตชุมชนก็ขับแรงอย่างเงี้ยเนาะเขาหลับนอนกันเขาก็ตกใจตื่นกันเนาะ ขับรถขับลาต้องค่อยๆขับนะดูด้วยเขตชุมชนหรือเขตโรงเรียนก็ค่อยๆไป ดูฝั่งซ้ายคือรถเขยื้อนไปดีแล้วเว้ย เอาละไปแล้วครับคุณโอ้ย นี่ ถ้าอยู่ซ้ายมือจะเห็นทั้งฝั่งทางซ้ายสุดนู่นเลยข้างนอกเนาะ เพื่อนๆจะได้เห็นมุมกว้างๆหลายเลนเลย นะตอนนี้ถ้าเป็นรถเปล่าก็ต้องเข้าตาชั่งเนาะ ถ้าเราไม่เข้ามันมีอะไรนะใบมาถึงที่เลยเหรอ ไหนก็ช่างก็ต้องเข้าปลอดภัยไว้ก่อนทุกคน เรากำลังเดินทางไป อะไรนะบรรจุ อะไรนะ
ก่อนอิเล็กทรอนิกส์
อุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์
เมื่อเช้าเอาไปลงวันนี้มันจุ
เมื่อเช้าไปลงตอนนี้บรรจุเพื่อนๆเอ้ย2 เที่ยว เมื่อกี้ก็เอางานเก่าไปคืนงานตั้งแต่วันเสาร์ ไปคืนร้านทิปซีดี แล้วก็รับงานใหม่มานี่ก็รับตู้เปล่าร้านเพราะอะไรนะรับตู้เปล่าอยู่นี่ไว้
ไว้
ตู้สั้น งานที่ไหนอ่ะ เนี่ย
เครื่องคีย์บอร์ด
อีเทิร์นซีบอร์ด ระยองเหรอ งานเที่ยว2เราไปอีเทิร์นซีบอร์ดไปบรรจุ อุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ เมื่อเช้านี่ ก็ไปเป็นตู้เปิด ท้องฟ้า ครึ้มนะ ครึ้มเปล่าหรือกระจกเรามันติดฟิล์มมาใหม่
ไม่ขึ้นเท่าไหร่
ไม่ครึ้มเนาะอากาศร้อนอบอ้าวมากเพื่อนๆแถวไหนตกแถวไหนแดดก็คอมเมนต์พูดคุยกันได้นะเพื่อนๆรับชมอยู่จังหวัดไหนก็คุยกันได้นะ ถ้าคลิปนี้แบบว่าชอบมากหรือยังไงก็กดไลค์กดแชร์ให้นางด้วยนะคะจะขอบพระคุณมากๆค่ะ ช่วยกันดันกันนะคะ ถ้าช่องใหญ่ๆ คนที่เขาดังแล้วเขาก็ไม่ดัน พวกมือหัดใหม่หรอกนะคะมีแต่พวกมือหัดใหม่นี่แหละช่วยดันกัน ถึงจะสำเร็จ ถึงจะผ่านกฎสร้างรายได้ได้ทุกคนเอ้ยต้องช่วยกันดันกันนะคะ ตอนนี้ถนนก็หมายเลขอะไรนะ304ใช่ไหม
304มันกระบิน
อันนี้
เอ้ย33ไม่ใช่331มันกระบิน ใช่ใช่304เนี่ย
มานี่นะ304ใช่ไหมทุกคนตรงไอ้ด่านเก็บเงินที่ไหนนะหนองขามเนี่ย304เปล่า
น้องค่ะ ใช่ วิ่งจนหลอนไม่หมดแล้วถนน
<laughs> ใช่ ถ้าใช่ไม่ใช่ก็ขออภัยด้วยนะทุกคนโอ้ยเนาะเราก็ไม่ได้คนพื้นที่เนาะโอ้โหทุกคน
ไม่ก็วิ่ง ก็อยู่มานานแล้วแต่วิ่งแบบมึนมาก
นู่น วิ่งมานี่ก็หลายปีพอสมควรทุกคน นี่
ไม่ค่อยจำถนนเลขถนนนะจำแต่เส้นทาง
จำไม่ได้หรอก แค่การงานที่ไหนอันนู้นลงที่นี่นั้นลงงานนู่นงานนี่ก็สมองเบลอแล้วคนเลยจำไม่ได้หมดหรอกตอนนี้เรากำลังเข้าตลาดช่างนะคะโอ้ตั้งนานเพิ่งโผล่ตลาดช่าง นี่ค่ะ ตาช่างหนองขามนะทุกโกนะเนี่ยตอนนี้นะเวลาขนาดนี้ยังวุ่นวายนะถ้าเย็นนี้สงสัยจะติดกว่านี้ค่ะทุกคน
เย็นนะถ้า 5 โมงติดกันนี่อีกแถวเนี้ย
ดูสินะ นี่ค่ะทุกคนมันมีแค่2เลน3เลนมันก็มี4เลน5เลนคน เต็มเลนเลยล่ะคราวนี้ล่ะค่ะอันนี้อุตส่าห์อยู่ ตาช่างนะทุกคน ขนาดอยู่ตาช่างนะ ข้างนอกก็ไม่น้อยหน้านะไม่น้อยหน้ากันเหมือนกัน เอาตาช่างแล้วทุกคน รถเปล่าเราก็ประมาณกี่ตัน
ก็ลงตู้ประมาณ15 ตันหน่อย
อ๋อ รวมตู้ก็15 ตันหน่อยๆ
เห็นไหม15 430
ไปได้ นี่แหละ ตรงที่จุดนี้นะเพื่อนๆ ตรงเนี้ยเนี่ยเกิดอุบัติเหตุบ่อยครั้งมากทุกคนซ้ำซ้อนนี่นะ เนี่ยเพราะว่ามันมีแค่ว่าเลนเดียวไงแต่มันมี โอ้อันนั้นก็ใหญ่อยู่นะ <laughs> นะ ใหญ่อยู่สีฟ้าน่ะ <laughs> นี่แหละทุกคนมันเกิดอุบัติเหตุบ่อยเป็นซ้ำซากนะตรงนี้มันมุ่นมุ่นมุ่นเลยเนี่ยเราก็รถใหญ่เนาะ รถเล็กก็ไม่กลัวรถใหญ่ด้วยนะ รถใหญ่กับรถใหญ่ก็ไม่กลัวกันอีกเลยชนกันทุกคน อ้าว คลิปนี้จะยาวหน่อยนะทุกคนเพราะว่า รถมันก็ไปทีละนิดทีละนิดทำให้คลิปยาวนะคะทุกคนแต่ก็ไม่เบื่อนะ เพลิดเพลินกับคลิปไป เห็นไหมทุกคนเห็นไหม ขนาดนางอยู่ซ้ายสุดนะต้องเบรกให้ฝั่งขวานึงแซงนะเห็นไหมนี่ขวาหมดเนี่ย เห็นไหมเนี่ยเห็นไหมเห็นไหมเนี่ย ถ้าไม่ยอมกันก็เฉี่ยวชนกันอุบัติเหตุ ข้างหน้าเราก็ อะไรนะซ่อมถนนหนทางหรือฝังท่อ
ฝั่งท่อ ในซอยหน่อยต้องฝั่งท่อ
ฝังท่อ
แล้วก็ลีลาไม่เสร็จสักที
<laughs> เดี๋ยวตรงนี้ก็จะเป็นการฝังท่อทุกคนนี่ก็ทำให้รถติดเหมือนกันตรงนี้
ติด
นี่ไง นี่เป็นการฝังท่อทุกคน สำหรับคลิปนี้ก็จบเพียงแค่นี้ก่อนนะเพื่อนๆคลิปประมาณ12 นาที ขอบคุณสำหรับ ดูจนจบคลิปนะคะเพื่อนๆอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้นางด้วยนะคะเพื่อคนข้างหลังจะได้รับชมนะคะ สู้ๆค่ะสวัสดีค่ะแล้วเจอกันคลิปหน้าค่ะเพื่อนๆเอ้ยไปแล้วนะ